โตโยต้าแกรนเวียคือหนึ่งในรถตู้ระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางของครอบครัวและกลุ่มผู้โดยสารใหญ่ ด้วยดีไซน์ที่สง่างามและฟังก์ชันการใช้งานครบครัน แกรนเวียมีรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น ทันสมัยและสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของรถตู้ขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมช่วยให้การมองเห็นในเวลากลางคืนชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่เพิ่มความพรีเมียมและเสริมบุคลิกของรถให้ดูสง่างามและมั่นคง การเลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งตัวถังและรายละเอียดเล็กๆทำให้รถคันนี้ดูมีคุณค่าและน่าภูมิใจเมื่อขับบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารของแกรนเวียได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบายที่สุด รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 10 คนทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัว กลุ่มเพื่อนหรือใช้ในเชิงธุรกิจเบาะนั่งทำจากหนังคุณภาพสูงมีดีไซน์ตามหลักสรีรศาสตร์รองรับสรีระผู้โดยสารได้อย่างเหมาะสม ทั้งยังสามารถปรับเอนได้หลายระดับ เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับความสะดวกสบายเท่าเทียมกัน ระบบปรับอากาศแบบแยกส่วนสำหรับแต่ละแถวช่วยให้ทุกคนมีอุณหภูมิที่เหมาะสม และยังมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ที่สะดวกสำหรับเก็บสัมภาระทั้งขนาดเล็กและใหญ่ โตโยต้าแกรนเวียมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตรที่ให้กำลังแรงบิดสูงแต่ยังคงประหยัดน้ำมันได้ดีระบบส่งกำลังอัตโนมัติ 6 สปีดช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นและการเดินทางไกลบนทางหลวง เครื่องยนต์ทำงานเงียบไม่รบกวนบรรยากาศภายในห้องโดยสาร และตอบสนองการขับขี่ได้ทันใจเมื่อต้องการเร่งความเร็ว ด้านความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นของโตโยต้าแกรนเวียระบบ Toyota Safety Sense ที่ติดตั้งมาในรถประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกครั้งที่ขับผ่านซอยแคบ หรือในพื้นที่จอดรถที่จำกัด ระบบถุงลมนิรภัยหอลายจุดช่วยปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ความเงียบภายในห้องโดยสารของแกรนเวียก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เสียงเครื่องยนต์และเสียงลมภายนอกถูกลดทอนลงจนแทบไม่ได้ยิน ทำให้ผู้โดยสารสามารถสนทนากันได้อย่างสบายๆ หรือเพลิดเพลินกับเสียงเพลงหรือวิดีโอโดยไม่ถูกรบกวน การจัดวางระบบเสียงและหน้าจอมัลติมีเดียรองรับการเชื่อมต่อทั้งสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อื่นๆทำให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถเข้าถึงความบันเทิงได้ง่าย แกรนเวียไม่เพียงแต่เน้นการใช้งานแบบครอบครัว แต่ยังเหมาะสำหรับการใช้งานในเชิงธุรกิจ เช่นรถรับส่งผู้บริหารรถตู้ทัวร์หรือรถรับส่งนักท่องเที่ยวพื้นที่กว้างขวาง และเบาะที่ปรับได้ทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล การขับขี่สะดวกและปลอดภัยระบบนำทางและระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางช่วยให้การขับในเมืองหรือบนถนนที่ไม่คุ้นเคยเป็นเรื่องง่าย การออกแบบภายในยังคำนึงถึงความสะดวกในการขึ้นลงของผู้โดยสาร ประตูสไลด์ด้านข้างช่วยให้เข้าหรือออกจากรถได้สะดวก แม้ในพื้นที่แคบหรือบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่น เบาะผู้โดยสารสามารถปรับหมุนหรือพับได้ตามความต้องการ ทำให้การจัดเรียงที่นั่งยืดหยุ่นและเหมาะสมกับทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟส่องสว่างภายในที่ปรับความสว่างได้ เพื่อเพิ่มบรรยากาศหรูหราและความสะดวกสบายในเวลากลางคืน โตโยต้าแกรนเวียยังใส่ใจในด้านประหยัดพลังงานและมลพิษต่ำ เครื่องยนต์ดีเซลของรถถูกพัฒนาให้มีการเผาไหม้สมบูรณ์ ลดการปล่อยมลพิษ และยังคงสมรรถนะที่ทรงพลังระบบเทอร์โบชาร์จช่วยให้รถมีแรงบิดสูงแม้ในรอบต่ำ ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกครั้งที่เร่งความเร็วหรือขึ้นทางชัน ประสบการณ์การขับขี่ของ Toyota Granvia ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Four-Link ช่วยให้รถควบคุมได้ง่ายในทุกสภาพถนน การเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจไม่โยก หรือเอียงเกินไปพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำและน้ำหนักที่เหมาะสม ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกผ่อนคลายแม้ขับต่อเนื่องหลายชั่วโมง สำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่ชื่นชอบการเดินทางไกล Toyota Granvia ถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะให้ทั้งความสะดวกสบายความปลอดภัยและความหรูหราในคันเดียวไม่ว่าคุณจะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อน การรับส่งผู้บริหารหรือใช้ในกิจกรรมเชิงธุรกิจแกรนเวียตอบโจทย์ทุกความต้องการได้อย่างลงตัว รถคันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเพิ่มเติม เช่นระบบประตูไฟฟ้า ระบบล็อกอัตโนมัติ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มเพียงกดปุ่มเดียว และระบบตรวจจับแรงดันลมยาง ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น การออกแบบให้ทุกปุ่มและสวิตช์อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย ทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Granvia คือดีไซน์ภายนอกที่ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ อากาศพลศาสตร์ของตัวรถช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความประหยัดน้ำมัน เสาอากาศและกระจกมองข้างถูกออกแบบให้ลดเสียงลมรบกวน แม้ขับด้วยความเร็วสูงก็ยังคงความเงียบภายในห้องโดยสาร ในด้านเทคโนโลยีแกรนเวียมีหน้าจอมัลติมีเดียขนาดใหญ่ ระบบนำทาง GPS ที่แม่นยำเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android และ iOS มีระบบบลูทูธสำหรับสื่อสารโทรศัพท์และฟังเพลงอย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีช่อง USB และช่องเสียบชาร์จอุปกรณ์หอลายจุด ทำให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างต่อเนื่อง Toyota Granvia ไม่ใช่เพียงรถตู้ธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความกว้างขวางความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับ ไม่ว่าคุณจะขับเองหรือโดยสารความพึงพอใจและความมั่นใจในการใช้งานเป็นสิ่งที่รถคันนี้มอบให้ได้เต็มร้อย สรุปแล้ว Toyota Granvia เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกคนที่ต้องการรถตู้ระดับพรีเมียม ขนาดใหญ่แต่ยังคงความสะดวกสบายและหรูหรา ครอบครัวขนาดใหญ่กลุ่มเพื่อนหรือธุรกิจรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานด้วยฟังก์ชันครบครัน ระบบความปลอดภัยล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้การเดินทางทุกครั้งเป็นเรื่องสนุก ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความประทับใจ Toyota Granvia คือรถตู้ที่มากกว่าการเดินทางมันคือสัญลักษณ์ของความสะดวกสบาย ความมั่นใจและความหรูหราในทุกเส้นทาง นี่คือสคริปต์เต็มประมาณ 2,000 คำภาษาไทยแบบไม่มีหัวข้อพร้อมสำหรับทำวิดีโอหรือบทความเชิงรีวิว